ไฟล์เอกสารสรุปโครงการ เมื่อเราจะสร้างหน้าสารบัญนะคะ เราจะต้องมีข้อมูลครบทุกหน้าก่อนนะคะ ถึงจะได้รูปแบบสารบัญแบบนี้นะคะ และสารบัญตารางนะคะ สารบัญรูปภาพ ข้อมูลต่างๆนะคะ จะเริ่มตั้งแต่หน้าที่ 1 เป็นต้นไป ประกอบไปด้วยหลักการแล้วก็เหตุผลนะคะ กิจกรรมดำเนินการ วัตถุประสงค์โครงการ ตัวชี้วัดความสำเร็จ กลุ่มเป้าหมาย ระยะเวลา แผนการดำเนินงาน งบประมาณในการดำเนินงานโครงการค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ และสรุปแบบประเมินจะอยู่ในหน้าที่ 4 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามในตารางที่ 1 สรุปรายละเอียด ผลการประเมินความพึงพอใจนะคะ อยู่ในตารางที่ 2 แล้วก็สรุปรายละเอียดของแต่ละด้าน แยกตามตัวเลขของค่าเฉลี่ยจากมากไปหาน้อยนะคะ แล้วแปลความหมาย ส่วนภาคผนวกให้ใส่รูปภาพ ภาคผนวกให้ใส่รูปภาพนะคะ หน้าสุดท้ายจะเป็นรายชื่อคณะผู้ดำเนินโครงการค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสร้างสารบัญนะคะ และหน้าปกนะคะ ของเดิมเดี๋ยวลบทิ้งไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ให้ดูตัวอย่างว่าเมื่อทำเสร็จสิ้นแล้ว จะได้ลักษณะของสารบัญตารางแบบนี้นะคะค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หน้าปกของเราเนี่ย เราจะต้องใช้วิธีการแบ่งหน้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มันแยกระหว่างหน้า 1 กับหน้า 2 นะคะ หน้า 2 กับหน้า 3 ให้แบ่งแยกออกจากกัน วิธีการก็คือให้เอาเมาส์เนี่ยมาดับเบิลคลิกที่หน้าแรกนะคะ และให้มันอยู่ข้างล่างท้ายหน้ากระดาษ ไปที่เมนู Layout นะคะ ตอนนี้หน้ากระดาษไม่ขึ้นมา โอเค ไปที่เมนู Layout นะคะ เราจะเห็นคำว่า Break Break เนี่ยก็คือมันจะเป็นการแบ่งระหว่างหน้า 1 กับหน้าที่ 2 นะคะ แล้วไปคลิกที่คำว่า Next Page ค่ะ แบ่งระหว่างหน้าถัดไป เคอร์เซอร์จะเด้งมาอยู่หน้าที่ 2 ก็คือหน้าคำนำนะคะ ดังนั้นหน้าคำนำก็คือจะแบ่งแยกออกจากหน้าปกแน่นอน ต่อมานะคะ เราจะแบ่งหน้าคำนำกับหน้าสารบัญนะคะ ก็คือให้เอาเมาส์เนี่ยมาดับเบิลคลิกไว้ข้างล่าง แล้วไปคลิกที่ Break Next Page ค่ะ จะเด้งลงมาอยู่ในหน้าที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นหน้าสารบัญ ถ้าสารบัญไม่มาให้กดปุ่ม delete ที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะคะ ให้มันเลื่อนขึ้นมาอยู่ในหน้าที่ 3 เหมือนเดิมนะ ต่อมา หน้าที่ 4 จะเป็นหน้าสารบัญค่ะ หน้าที่ 5 ก็จะเป็นสารบัญรูปภาพค่ะ แล้วก็เริ่มด้วยหลักการแล้วก็เหตุผล ดังนั้นเนี่ยเราจะแบ่งระหว่างสารบัญรูปภาพกับหน้าที่ 1 นะคะ เอาเมาส์มาดับเบิลคลิกค่ะ ที่หน้าสารบัญรูปภาพ แล้วไปที่ Break Next Page ค่ะ กด delete ขึ้นมานะคะ ให้หลักการแล้วก็เหตุผลมาอยู่หน้าเดิม ค่ะ ต่อมา ก็จะทำการแทรกสารบัญนะคะ โดยที่เราจะทราบได้ยังไงว่าหน้าแรกหน้าคำนำเนี่ยควรจะเป็นกอไก่นะคะ ส่วนสารบัญก็ควรจะเป็นขอไข่ สารบัญตารางควรจะเป็นคอควาย แล้วก็สารบัญรูปภาพควรจะเป็นงองูนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราแบ่งที่เมนู Layout Break Next Page เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักศึกษาดับเบิลคลิกด้านบนนะคะ ด้านบนจะเห็นเป็น Header นะคะ เอาไว้ใส่หมายเลขหน้าค่ะ Header เอาไว้ใส่หมายเลขหน้า เมื่อดับเบิลคลิกไปแล้วนะคะ ก็ วิธีการแทรกหมายเลขหน้าเนี่ยนะคะ เราจะไปที่เมนู Insert ค่ะ จากนั้นไปเลือกที่ Page Number Top of Page แล้วเลือกแบบ Page Number ที่ 3 Page Number ที่ 3 นะคะ ถ้ายังไม่ขึ้นมาก็ให้เลือกใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้ายังไม่ขึ้นมาก็ให้เลือกใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้า header footer ของใครเนี่ย ขึ้นคำว่า link to previous ให้ติ๊กทิ้ง ให้ติ๊กออกนะคะ เพราะว่ามันจะไปเชื่อมกับ หน้าก่อนหน้านั้นนะคะ ดังนั้นให้ติ๊กออกก่อน แล้วจากนั้นเนี่ย ให้ไปแทรกหมายเลขหน้าขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ขึ้นมาก็ให้ทดลองพิมพ์ดูค่ะ หน้าแรกเนี่ยควรจะเป็นหน้ากอไก่ เพราะว่ามันแบ่งจากหน้าปกแล้วนะคะ เป็นคำนำ หน้าที่2ควรเป็นขอไข่นะคะ แต่ว่า สารบัญเนี่ย หน้าที่2เนี่ยมันลิงก์กับหน้านี้อยู่ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่คำว่า link to previous ทิ้งไปก่อน นะคะ แล้วไปที่ format number คุมที่กอไก่ก่อนนะคะ ไปที่ format number แล้วเลือก format page number จากนั้นให้ start at ที่ขอไข่ มันซ้ำให้ลบทิ้งก่อนนะคะ เราไปแทรกใหม่ ถ้ามันไม่ขึ้นมาก็ให้แทรกใหม่นะคะ ขยายตัวหนังสือก็ไปที่แท็บ Home แล้วก็ ไปคลิกหาตัวหนังสือที่ H สารบัญ PSK ขนาด 16 ค่ะ ตอนนี้ หน้าที่ 2 ยังขึ้นกอไก่อยู่นะคะ ให้แก้ไขใหม่ค่ะ ก็คือ page number format page number แล้ว start at ที่ขอไข่ ค่ะ จากนั้นเนี่ยเรามาดูผลลัพธ์นะคะ ก็คือหน้าแรกจะเป็นหน้ากอไก่ หน้าที่ 2 จะเป็นหน้าขอไข่ หน้าที่ 3 จะเป็นหน้าคอควายค่ะ ส่วนหน้าที่ 4 จะเป็นหน้างองูก็คือสารบัญรูปภาพนะคะ จากนั้นนะคะมาดูที่หน้าที่ 4 ค่ะ มาดูที่หมายเลข 1 หมายเลข 1 จะเริ่มต้นที่หัวข้อหลักการแล้วก็เหตุผลนะคะ ถ้าหมายเลข 1 เนี่ย ยังไม่เป็นหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็ต้องทำการไปที่ insert นะคะ แล้วก็ page number top of page เลือก page number ที่ 3 นะคะ แล้วก็โชว์ตัวเลข ถ้ายังตัวเลขมันยังไม่เป็นหมายเลขหนึ่งเราก็ไปแก้ไขที่ format page number แล้วก็ start at ที่เลข 1 ค่ะ ตรงนี้เราเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนเป็น format 1 2 3 เปลี่ยนเป็น format กอไก่ขอไข่คอควายนะคะ อันนี้สามารถเลือกรูปแบบเปลี่ยนรูปแบบได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เช็คตรงคำว่า link to previous ด้วยค่ะ ถ้ามันขึ้นแถบสีดำอยู่ให้ติ๊กออกก่อน ให้ติ๊กทิ้งนะคะ แล้วค่อยแทรกหมายเลขหน้าค่ะ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา ไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 หน้าด้วยกันนะคะ เมื่อเราได้หมายเลขหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดคำว่า close header and footer หรือ double click ออกมาได้เลยนะคะ double click ออกมาได้เลย มาดูที่หน้าสารบัญนะคะ เราจะสร้างสารบัญแบบอัตโนมัติ เราจะต้องไปกำหนดหัวข้อของแต่ละหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มาดูที่อันแรกเลยก็คือคำนำนะคะคำนำให้ไปคลุมดำที่คำว่าคำนำแล้วไปที่เมนู reference ค่ะแล้วไปที่เมนู reference นะคะ จากนั้นให้ไปคลิกที่คำว่า add text add text เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 เลเวลนะคะ ถ้าเป็นหัวข้อใหญ่นะคะ เช่นคำนำสารบัญ บรรณานุกรม หรือหลักการแล้วก็เหตุผลใดๆก็ตามเนี่ย จะเป็นเลเวลที่ 1 นะคะ นักศึกษาก็คลุมดำแล้วก็คลิกเลเวล 1 ค่ะ สารบัญคลิก reference add text level 1 สารบัญตารางคลิก add text level 1 นะคะ สารบัญรูปภาพ add text level 1 ค่ะ หลักการและเหตุผล add text level 1 กิจกรรมดำเนินการ add text level 1 ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการ add text level 1 ค่ะ ตัวชี้วัดความสำเร็จ add text level 1 ค่ะ กลุ่มเป้าหมาย add text level 1 ระยะเวลา add text level 1 ค่ะ แผนการดำเนินงาน add text level 1 ค่ะ งบประมาณในโครงการ add text level 1 ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ add text level 1 ค่ะ สรุปแบบประเมินโครงการ add text level 1 ค่ะ ถ้ามันไม่สวยงามก็จัดรูปแบบนะคะ ให้มันชิด ชิดบรรทัดด้วยนะคะ ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามให้ add text level 1 ค่ะ ส่วนตารางที่ 1 เนี่ยให้ add text level 2 นะคะ ตารางที่ 1 ให้ add text level 2 ค่ะ ถัดมาตอนที่ 2 ให้ add text level 1 ค่ะ ตารางที่ 2 ให้ add text level 2 นะคะ ตารางที่ 1 กับตารางที่ 2 ให้ add text level 2 ต่อมานะคะ ภาคผนวกให้ add text level 1 ค่ะ และรายชื่อให้ add text level 1 ค่ะ เมื่อเราทำครบทุกหัวข้อแล้วนะคะ ให้ไปที่หน้าสารบัญนะคะ แล้วไปที่เมนูเดิมเลยค่ะ เมนูที่ชื่อว่า reference แล้วเลือกที่คำว่า Table of Content ค่ะ มันจะมีสารบัญอัตโนมัติขึ้นมา 3 รูปแบบ แต่ว่าเราจะเลือกที่คำว่า Custom Table of Content นะคะ จากนั้นนะคะ ตัวนำแท็บเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเอาแบบจุดๆไข่ปลาหรือแบบไม่มีจุดนะคะ ก็เลือกแบบจุดไข่ปลาแล้วกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะตอบโอเค ตกลงได้เลยค่ะ ถ้ามีคำไหนที่มันเกินมาเนี่ย แสดงว่าเราทำเกินนะคะ อย่างระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 เนี่ย จะอยู่ตรงนี้บรรทัดนี้นะคะ เราจะต้องไม่เอาติดมาจากหน้านี้หน้าคำนำนะคะ ให้เป็นตัวหนังสือรูปแบบที่เป็น normal ปกติ ให้เป็นรูปแบบ normal ปกตินะคะ นี่คือหน้าปกนะคะ เพราะว่ามันติด heading ไป ทีนี้พอทำเป็นแบบปกติแล้วนะคะ ให้มาคลิกที่สารบัญนะคะ คลิกขวาเลือกคำว่า update field update entire table ก็คืออัปเดตทั้งหมดตกลง เนี่ยค่ะ บรรทัดที่เราทำเป็นตัวหนังสือรูปแบบปกตินะคะ จะอยู่ที่แท็บ Home เมนูที่ชื่อว่า Style นะคะ เลือกเป็นแบบ normal นะคะ แล้วมาอัปเดตนะคะ อัปเดตที่สารบัญตารางนะคะ ข้อมูลตรงด้านบนบรรทัดข้างบนก็จะหายไปนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะจัดตัวหนังสือได้นะคะ จะเอาขนาดเท่าไหร่ก็ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าจะให้มันอยู่แค่หน้าเดียวก็ต้องปรับขนาดตัวหนังสือค่ะ จากนั้นเนี่ย กดปุ่ม delete สารบัญตารางขึ้นมาค่ะ สารบัญตาราง heading 1 นะคะ สารบัญตาราง heading 1 เราจะคัดลอกหรือเราจะตัดคำว่าตารางที่ 1 คลิกขวาแล้วก็ ตัดนะคะ จากนั้น ให้ Ctrl V Ctrl V ก็คือเป็นการ คัดลอกแล้วก็วางนะคะ วางข้อความที่เราตัดมาเนี่ย วางไว้บน หน้าสารบัญตารางนะคะ เราใช้ปุ่ม คีย์ลัดที่อยู่บนคีย์บอร์ดก็คือปุ่ม Ctrl แล้วก็ V นะคะ วางลงไป ต่อมาตารางที่ 2 คลิกขวาตัดนะคะ แล้ว Ctrl V วางลงไปค่ะ อันนี้ก็คือจะได้สารบัญตารางที่เราทำการตัดออกมาจากหน้านี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสารบัญรูปภาพค่ะ วิธีการทำสารบัญรูปภาพเนี่ย เราจะต้องไปที่ภาคผนวกนะคะ เรามีรูปภาพที่เราไปหามาใส่เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะต้องใส่คำอธิบายใต้รูปภาพนะคะ วิธีการใส่คำอธิบายใต้รูปภาพเดี๋ยวขอลบอันเดิมก่อนนะคะ อันเดิมจะมีชื่อรูปภาพอยู่ ขอลบอันเดิมก่อนนะคะ ค่ะก็จัดรูปภาพให้แบบ ดูให้สวยงามนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะทำสารบัญรูปภาพเราต้องคลิกที่รูปก่อนนะคะคลิกที่รูปก่อนแล้วมาที่เมนูเดิมค่ะ เมนู Reference นะคะซึ่งเมนูเนี้ย มันจะมีเมนูที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเมนู Caption หรือ Insert Caption นะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ Insert Caption จากนั้นนะคะจะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมา ให้นักศึกษาเลือกที่คำว่า New Label แล้วพิมพ์คำว่า ภาพที่ 1 จุดนะคะ เนื่องจากว่าเรายังไม่มี หัวข้อที่เป็น หัวข้อของรูปภาพนะคะ เราก็เลยต้องพิมพ์คำว่าภาพที่ 1 จุด จากนั้นก็ตอบตกลงค่ะ แล้วพิมพ์ คำอธิบายรูปภาพเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะภาพที่ 1.1 การ ปลูกป่า จากนั้นนะคะ เมื่อพิมพ์ครบเรียบร้อยแล้วให้ตอบตกลงค่ะ ตอบโอเคได้เลยค่ะ เราก็จะได้คำอธิบายภาพที่ 1.1 ก็คือการปลูกป่า ก็จัดรูปแบบตัวหนังสือให้สวยงามนะคะ ให้เป็นตัวหนังสือสีดำ ตัวปกติค่ะ สังเกตเห็นว่าเมื่อเอาเมาส์เนี่ยไปคุมที่เลข1เนี่ยก็คือจะเป็นลำดับภาพที่1นะคะ ต่อมาภาพที่2ก็คลิกที่รูปภาพก่อนแล้วก็ไปที่เมนู Reference ค่ะ ไปที่ Insert Caption เมนูเดิมค่ะ ก็ไม่ต้อง New Label ใหม่แล้วนะคะเพราะว่าเรา New Label ไปภาพที่1แล้วภาพที่2ก็เขียนคำอธิบายได้เลยค่ะ ต่อมาภาพที่3นะคะ ก็ไปที่เมนู Reference ค่ะ Insert Caption ภาพที่3 และภาพสุดท้ายก็คือภาพที่ 4 ค่ะ Insert Caption ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแทรกลำดับที่ของรูปภาพนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้ก็คือเราจะลำดับที่ภาพที่ 1 2 3 และ 4 หากมีรูปภาพในบทอื่นๆ เช่นเราทำรายงานอย่างเงี้ยค่ะ เราทำบทที่ 2 ก็จะมีรูปภาพบทที่ 2 ตรงรูปภาพเนี่ย เราสามารถที่จะกำหนด label ตรงนี้ค่ะ หรือ New Label ใหม่เป็นภาพที่ 2 จุดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้เป็นภาพที่ 2 จุด แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ 2.1 2.2 2.3 นะคะ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ เมื่อเราใส่ครบแล้วนะคะ เราก็จะมาที่เมนูสารบัญรูปภาพค่ะ ให้ไปที่เมนู Reference เหมือนเดิมค่ะ แล้วไปเลือกคำว่า Insert Table of Feature นะคะ ที่มันอยู่ในเมนูของ Caption ค่ะ เมนูของสารบัญรูปภาพนะคะ Insert Table of Feature ขึ้นมานะคะ ตรงนี้เหมือนกับสารบัญอัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือสามารถเปลี่ยนตัวนำแท็บได้ และเลือกลำดับที่ของรูปภาพได้นะคะ เรา New Label เป็นภาพที่ 1 จุด เพราะฉะนั้นมันก็จะแสดงแค่ภาพที่ 1 จุดนะคะ แต่ถ้าเรา New Label เป็นภาพที่ 2 จุด 3 จุด ก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้ให้เราเลือกได้นะคะ จากนั้นก็ตอบโอเคได้เลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราจะได้สารบัญรูปภาพมาทั้งหมด 4 ภาพ 4 ลำดับ แล้วก็มีหมายเลขหน้าบอกด้วยนะคะ ก็กดบันทึกแล้วก็ส่งงานได้เลยค่ะ บันทึกเป็นไฟล์รหัสประจำตัวนักศึกษานะคะ แล้วก็แนบไฟล์ส่งในเว็บไซต์ของรายวิชาได้เลยค่ะ